รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟใหม่ให้กับ Garmin Edge 510 แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้กับ Garmin Edge 510 ที่ตอนที่ส่งมานะครับ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ สาเหตุน้ำเข้าไปนานแล้วนะครับ ส่งผลให้แบตเตอรี่ช็อตนะครับ แล้วก็ชิประบบไฟช็อตนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับนะฮะอันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าเต็ม 100% นะครับ กินกระแสไฟชาร์จปกตินะครับ ก็ถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะทำงานด้วยพลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกติ การทัชสกรีนนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติข้อมูลทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่นะฮะเข้าหน้าต่างๆนะครับ Total ก็ยังอยู่ครบนะครับมี Setting นะครับ Bike Profile ก็มีอยู่ครบนะครับนี่นะฮะก็เข้าไปที่หน้าต่างๆ การทัชสกรีนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติปุ่ม Start นะครับนี่นะฮะก็เริ่มปุ่ม Lap นะครับ อันนี้ Auto Pass นะครับปุ่ม Lap ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ อันนี้ผมกด Stop นะครับนี่นะครับก็ Discard นะครับ ไม่ทำการบันทึกนะครับ ก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะเลื่อนซ้ายขวานี่นะครับทำงานได้ตามปกติเชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ ก็นี่นะฮะนี่นะก็กินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับถอดสายชาร์จก็ทำงานได้ตามปกติ อันนี้ไม่ได้เป็นเฉพาะที่แบตนะครับ เป็นเพราะว่าน้ำเข้าไปจนเป็นสนิมขี้เกลือนะครับ กัดชิประบบไฟชำรุดนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ช็อตชำรุดนะครับ ก็ต้องทิ้งนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับ หาสาเหตุให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ